เจ้า สวัสดีนะเจ้า วันนี้มาปะกับแม่ล่าเนาะ ช่องอู้จ๋าภาษาเมืองนะเจ้า วันนี้แม่ล่าจะปามาแกงผักหละเนาะเจ้า ผักชะอมนะเจ้า ของกินเมืองเมืองเนาะ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะเจ้า เฮาแยกกันกินที่บ้านดีกว่านะเจ้า ไม่ต้องออกไปไหนเนาะ เครื่องครัวก็มีพริกแห้งนะเจ้า พริกแห้งแล้วก็กะปินะเจ้า ปลาฮ้าเจ้า แล้วก็ข่า ข่านี่แม่ล่าซอยเป็นแว่นๆนี้นะเจ้า แล้วก็หอมจีนนะเจ้า หอมจีนนี่หัวนึ่งกับพาซีนะเจ้า หอมจีนนี่หวานเจ้า ถ้าเราใส่นะเจ้า แล้วอันนี้เครื่องปรุงนะเจ้า มีชูรสรสดี อันนี้แล้วแต่ใครจะชอบนะเจ้า ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวแม่ล่าจะเอาพริกกับแฮกะปิไปปั่นก่อนนะเจ้า เจ้า อันนี้แม่ล่าก็ปั่นมาแล้วเนาะ ปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราก็เอาน้ำใส่หม้อแกงนะเจ้า แล้วก็เอาเทพริกลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็ใส่ข่านะเจ้า ข่าเป็นแว่นกับหอมจีนเนี่ยนะเจ้า ใส่ลงไปเลยนะเจ้า เดี๋ยวรอให้หม้อแกงเดือดเนาะ แล้วเราก็ใส่ผักหละนะเจ้า เจ้า อันนี้หม้อแกงเราก็เดือดแล้วเนาะ เราก็ใส่ผักหละได้แล้วนะเจ้า เอาผักหละใส่เจ้า แล้วก็คนนะเจ้า เออ แม่ล่าลืมบอกไปนะเจ้า หม้อแกงนี่นะเจ้า ถ้า ถ้าน้ำมันมาเดือดนะเจ้า ห้ามกวนนะเจ้า เพราะว่าถ้าเรากวนแล้วเนี่ย เวลาเรากินนะ เราจะสำลักนะเจ้า อันนี้โบราณเพิ่นบอกมาอย่างนี้นะเจ้า ก็ฟังไว้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเรารอให้มันสุกนะเจ้า เจ้า อันนี้แกงเราก็สุกได้ตีแล้วเนาะ ใส่เครื่องปรุงเลยนะเจ้า เจ้า ปิดแก๊สเลยนะเจ้า เจ้า อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะเจ้า แกงผักหละนะเจ้า ถ้าใครสนใจชอบของกินเมืองเมือง ก็เอาไปทำกินนะเจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ล่าไปก่อนนะเจ้า ไว้คลิปหน้าหาปะกันใหม่เนาะ จะไปลืมกดติดตามแม่ล่านะเจ้า จะได้ปะกันคลิปใหม่ๆแหมเนาะ สวัสดีนะเจ้า.